สวัสดีครับ
เอาแบบเท่ๆก่อน
ก็เชื่อมท่อเสร็จแล้วนะครับแต่ละจุด
แต่ว่าเท่ที่สุดอะ
ครบแล้วมั้ง
มันก็ขึ้นแบบเดียวนี่แหละ
พี่ก้าวเชื่อมสายป่ะ
ไม่มีเวลา ไปหา
พี่ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไร
เอา
รอบ
แย่เข้าตรงช่องนะ แค่นี้นะเอาสายไฟเข้าตรงช่องข้างบนเห็นป่ะ
โอเคเห็นแล้ว ไฟดูดไหมเนี่ย
ดู
ประกบคู่กับพี่เอก
ไม่ได้เชื่อมเลย เอาหุ้ย ได้กี่ตัว
เอาขึ้นข้างบนข้างบน
โอเค
แล้วก็มุมลง ให้ตัวต่ออยู่ในท่อ
นะครับ แป๊บนึง ผมใช้สมาธิก่อน
นั่นแหละ
ลองเหยียบพลาดนะ
โอเค
โอ้โห
โอ้ดักเต็มกล้องผมเลย
สุดยอด
<laughs>
เดี๋ยวนะ
อ๋อเดี๋ยว
ล็อกอลูมิเนียมเลยล็อกเองป่ะ
เป็นพับสองสามพักหน่อย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
โอ้ครีมเลย ครีมนี่ครีมเลย อีกตัวนึง
ข้างบนไม่มีนะ
ครีม
มีป่ะ
ไม่มี
น้องครีม
ได้ไหม
น้องครีมเชอรี่น้องควาย
ผมไปหาข้างหลังบ้าน
โอ้เดี๋ยวจังเลย
เพื่อการชูใช้เป็นเครื่องผ้าใบ
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ผมไม่เห็นครีมเลย
ไม่เห็นบอก
เห็นแต่น้องครีมอ่ะ
ไอ้ก้าวสอดสายไฟเลยตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
สอดสายไฟเข้าไปเลย
สอดไปทางไหน ไปทางหลอดไฟป่ะ
เอาสีดำตัวเล็กกับสีน้ำเงินตัวเล็ก
ไปทางหลอดไฟ
คู่กันฝั่งละเส้นฝั่งละสองเส้นดำกับน้ำเงินเอาเส้นเล็ก
ฟังมาสองเส้น
บอตัดใหม่เลย ตัดตัวใหม่เลยแทงทะลุเลย
อ๋อตัวนี้ป่ะ ตอนนี้เราออกแค่นั้นเนี่ย
ไอ้น้อยไปหาหลอดนั่นแหละ
มันบีบใช่เหรอ
ใช่ใช่ สอดเลย
เราสอนเลยไม่ผมเลื่อนมันเฉยๆไม่ได้เลย
ใช่ อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้ไหม
รู้สึกลำบาก
นี่เจอทีมป่ะ
ฮะ
ทีมมีป่ะ
ไม่มีทีมมันเหรอ
น้องครีม
ที่อีกอันนึง
น้องครีมไปไหนเนาะ
ครีมมาแล้วครีม
เจอน้องครีมแล้ว
เอาแบบลื่นๆเลยคือเกินออกใช่ไหม อุ๊ยหมดเลย เอาแบบให้เอาเกินออกไปด้วยใช่ไหม
เกินออก เกินออกเพื่อไว้ต่อ
ดู
เนาะ
ได้ไหม
เสร็จจบห้องนี้
เดี๋ยวตัดทีละเส้นดีกว่า
คนที่ให้ได้
ไม่ได้อยากเป็นเสือไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
อย่าโคตรเพราะเพราะอะไรถึงร้องครับพี่
ไม่อยากมืออยากแค่เนื้อ
แต่ต้องที่ระเบิดที่ระเบิด
อะไรแล้ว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 
เรียนบ้าเลย
มันเพลงอินเดีย
เอาได้ห้องนี้แล้วย้ายเลย
ผมยังยากเลย
นี่นะ รอแค่การเชื่อมต่อหรือจำสายนั่นเองทุกท่านนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวดู น้องก้าวทำการร้อยสายไฟ นะครับ
ความยาวมันเท่าไหร่
ความยาวเท่าเส้นหมี่ ความถี่เท่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
ความเสียว
เดินไป ไกลนิดเดียว
อืม
ไปแล้วบอก
อืม
เอาเผื่อเลยก็ได้
เพื่ออยู่
เอา แหละ อย่าลืมดันท่อต่ำนะ โอ้สุดยอด
โอ้ สวยเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไปใช้ห้อง
อือฮึ
อ่ะจุดนี้เรียบร้อย เหลือแค่ลากสายลงมาในนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปถัดไปจะไปร้อยสายด้านนอกนะทุกท่าน สวัสดีนะครับ
ลื่นไม่เข้า
ล่าสุด ดาว ไอ้ก้าวขาสั่นนิดนึง ไอ้ลองบ้าเรียบร้อยแล้วข้างนอกอ่ะ
น่าจะหรือเปล่า มีจุดไปห้องน้ำแล้วก็จุดมาห้องไฟห้องครัว
ผมว่าผมต้องเซ็นเซอร์แล้วล่ะ
อ่ะฮะประมาณนั้น
พี่
คร่าว
กล้องพี่เต็มเลยพี่
อะไรเดี๋ยวจีน
<laughs> พี่ ช่องพี่เห็นทุกอย่างแล้ว
ไม่เป็นไรช่องพี่
หลุมอวกาศ
ถ่ายให้น้องปอน
หลุมดำหลุมดำ
ถ่ายน้องปอนดูน้องปอนไม่ได้เห็นหลายวันแล้ว
มีกำไรลูกค้า
<laughs> หลุมอวกาศก็มา
เสร็จยัง เสร็จแล้ว โอ้
โอ้เสร็จแล้ว
ยอดครับผมฝีมือผมขอบคุณที่รับชมครับ
จบแล้วเดี๋ยวค่อยใช้
ครับ อะไร อะไร อ่าทำไงดี โอ้ยขาวจังเลย
น้ำติดโป้งหมดเลย
ใช่ครับ
มือคนเลยน้ำติดโป้ง
แล้วก็โน่นครับโอเคครับผมก็มีแค่นั้นครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวพี่ ตรงนี้ก่อน